สวัสดีครับทุกคน นี่ก็ใกล้ใกล้จะมืดแล้ว ที่ลุงเหน่งออกมาตกกุ้ง ตั้งแต่บ่ายสอง ก็ได้กุ้งอยู่นะ ได้เยอะอยู่ แต่ทีนี้ กระเบน ตกอยู่ดีๆกระเบนก็มาติดอีกอะ ลุงก็เลย ใช้เทคนิคแล้วก็ใช้วิธีสมมุติว่า หากใครเจอเหตุการณ์แบบลุงเหน่งเนี่ย เบ็ดตกกุ้งแบบเนี้ยถ้าเวลา เรา ยกขึ้นมาถ้ายกขึ้นมาเหนือน้ำได้เนี่ย เราต้องประคองให้ดีที่สุด ประคองไม่ให้อืม เบ็ดมันง้าง หรือประคองไม่ให้เบ็ดมันขาด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การงอเบ็ดด้วยนะถ้ามันจะง้างหรือไม่ง้างเนี่ยถ้าเรางออ่อนเกินไป เราไม่ไปคั่วซ้ำเนี่ยมันก็จะ มันจะไม่แข็งไงเวลาเรายกกระเบนมันก็จะง้างออกมันอาจจะหลุด แต่ของลุงเหน่งจะคั่วแล้วไปงองอเสร็จแล้วเอามาคั่วใหม่ มันก็เลยแข็ง มันก็ต้องมีวิธีทำแหละ แต่นี้พอถึงเวลาถ้าเกิดปลากระเบนมันติดขึ้นมาเนี่ย จะเอายังไง อุปกรณ์อะไรไม่มีเลย มีแต่พายเนี่ยสำคัญ พายเนี่ยสำคัญที่สุด อันนี้ไม่ใช่ปลาดุกนะปลาดุกทำมาได้เพราะปลาดุกมันก็ตัวลื่นกระเบนถ้าใต้ท้องมันก็ลื่น แต่ถ้าเป็นกระเบน ทำไงก็ได้ให้มันหงายเพราะว่าหลังมันจะสาก สากเป็นแบบหนังกระเบนอ่ะมันก็จะสากแล้วมันก็จะติดกับพายพายพายก็อย่างเงี้ยก็จะเป็นไม้ไง เออมันก็ จะมามามาติดกับเนี่ยมันจะไม่ลื่น เพราะว่าหนังกระเบนมันจะสากแต่ถ้าเป็นใต้ท้องมันจะลื่นเพราะมันมีเมือกกระเบนไง มันก็ทำให้ลื่นก็ช้อนไม่ได้เอาพายไปงัดขึ้นมาไม่ได้ ลุงเหน่งก็เลยใช้วิธีให้กระเบนมันหงายท้องแล้วก็เอาพายเนี่ยสอดเข้าไปข้างใต้แล้วก็ค่อยงัดขึ้นเรือ เหมือนกับที่คราวที่แล้วหรือคราวก่อนๆนู้นที่ลุงเหน่งเคยได้อะ ลุงเหน่งก็ทำแบบนี้แหละ ก็ใช้พาย ทำให้กระเบนหงายท้องก่อนแล้วพายงัดขึ้นมา เพราะว่าลุงเหน่งไม่มีที่ช้อน ส่วนปลาดุกก็จะใช้ผ้า ผ้าชุบน้ำแล้วก็คล้อง คล้องเหมือนกับคล้องแขนเรานี่แหละ แขนสองข้างเราสอดเข้าไปใต้รักแร้แบบประมาณนั้นน่ะเพราะปลาดุกมันมีเงี้ยงไง คล้องไปใต้เงี้ยงอ่ะแล้วก็ยกขึ้นเรือ แต่กระเบนนี่ต้องใช้พาย เดี๋ยวไปดูคลิปกันเพราะว่า ลุงเหน่งได้ เอากล้องออกมาได้ถ่ายเอาไว้ แหมกว่าจะตั้งกล้องได้ถือ ถือคันเบ็ดอยู่ตั้งนานเมื่อยแขนเลย <laughs> เออไปไปดูกัน กระเบนครับกระเบน จะได้เห็นตัวหรือเปล่า ตัวนี้ไม่น่าจะใหญ่ จะทันได้เห็นตัวเปล่าไม่รู้ เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วปลากระเบน เนี่ยกระเบนตรงอีกแล้ว ติดปีกลองช้อนดูนะ อ่า ไม่ขึ้น โอ้โหโอ้โห นี่ เห็นไหม เนี่ยกระเบนธง เบ็ดเกี่ยวปีกติดเลย ตัวนี้เล็กกว่าตัวก่อนนู่น ตัวก่อนที่เขาซื้อปล่อยไปนั่นนะตัวใหญ่กว่าใหญ่กว่าเยอะ อันนี้ตัวนี้น่าจะสักสองโล ตัวนั้น ตกสี่โลนั่นน่ะสี่โลสี่โลกว่าเนี่ย เนี่ย เนี่ยท้องมันลื่นไงทำงี้มันก็ไม่อยู่อ่ะ จับไม่ได้นะเนี่ยต้องระวังเงี้ยงมัน เพราะว่าถ้า เราไป จับมันเนี่ยบางทีมันตวัดหางมาแล้วเงี้ยมันจะทิ่มเอา กระเบนกระเบนธง หางมันจะเป็นชาย เนี่ยถ้าจะเอาจริงๆนะ จับจมูกมันนะ ตะล่อมหางแล้วจับจมูกไว้ แล้วก็ยกขึ้น เดี๋ยวมันก็ใช้พายนี้ยกขึ้นก็ได้เนี่ย แต่ต้องยกให้มันหงายท้องแล้วยกนะ ถึงจะขึ้น เดี๋ยวลองดูดิเนี่ยมันหงายท้องอย่างเงี้ย เนี่ย พอท้องมันจะสาก นะพองัดอย่างเงี้ย เอามาใกล้เรือแล้วงัดขึ้นเรือเลย เหมือนที่เคยทำอ่ะงัดได้เนี่ยยกขึ้นยังยกได้เลยเนี่ยอุ้ยหนัก ไม่เอาเดี๋ยวปล่อยมัน มา อืม อืม มานี่แล้วเนี่ยปล่อยปล่อย ซึบไปแล้วจะมืดอยู่แล้วแหมติดกระเบนได้ ได้โอกาสเลิกเลย แล้วถ้ากระเบนอยู่ไม่น่ากุ้งมันไม่ค่อยได้ตรงนี้ กวนมันไล่กินกุ้งหมด ไปกลับบ้าน